16 ปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวานและขมขื่น 16 ปีเหมือน 16 วัน รักเอ๋ยช่างสั้นไม่ยั่งยืน มีหวานมีชื่น ไม่คืนไม่ขม 16 ปีที่เธอและฉัน ครองความรักกัน สุขสันต์สุดเหลือคม อุตส่าห์ถนอมน้ำใจกันมา ไม่เคยนึกว่าจะมาระทม กลายเป็นสวรรค์ลม อกตรมกลัดนอ ไปดีเถิดนะ พี่ขออวยพร ให้เจ้าไปดี ลืม16 ปี เสียเถิดนะน้อง นึกว่าหลับฝันชั่วพลันเราตื่น ลืมคืนเราสอง ที่ครองความรักกันมาถึง16 ปี 16 ปีแห่งความฝัน ทั้งเธอและฉัน จบเกมรักกัน เพียงนี้ 16 วันเหมือน16 เดือน 16 เดือนเหมือน16 ปี พี่ตรมหรือดี เพราะพี่ขาดเธอ